ส่วนนี้ของโลกเราได้หายไปทั้งหมดแล้ว เดิมทีมันเคยเป็นแผ่นเปลือกโลก แต่เจ้าสิ่งที่ใหญ่โตนี้ไม่ได้จู่ๆก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย และเบาะแสที่นำไปสู่การค้นพบนี้เริ่มต้นขึ้นที่ช่องว่างลึกลับ ระหว่างจีนตอนใต้และเกาะบอร์เนียว ผู้คนหลงคิดอยู่นานว่าทะเลระหว่างสองแห่งนี้ตั้งอยู่บนแผ่นเปลือกโลกที่เรียกว่าอิซานางิที่ตอนนี้ไม่มีอยู่อีกแล้ว แต่เดี๋ยวนะจู่ๆแผ่นเปลือกโลกมันจะหายไปเฉยๆได้ยังไง ที่จริงแผ่นเปลือกโลกก็เปรียบเหมือนชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่เชื่อมต่อกัน แต่แทนที่จะวางอยู่บนโต๊ะ พวกมันกลับลอยอยู่บนชั้นกึ่งของเหลว ดังนั้นพวกมันจึงเคลื่อนที่และกระแทกกันอยู่เสมอ และอีกอย่างก็คือชิ้นส่วนของจิ๊กซอว์ชิ้นนี้บางชิ้นหนักกว่าชิ้นอื่น ซึ่งนั่นทำให้ในท้ายที่สุดชิ้นส่วนที่หนักกว่าก็เลื่อนเข้าไปอยู่ใต้ชิ้นส่วนที่เบากว่า สิ่งที่คล้ายกันนี้เกิดขึ้นกับแผ่นเปลือกโลก แต่มันเกี่ยวกับความหนาแน่นมากกว่าเรื่องของน้ำหนัก เมื่อขอบของแผ่นเปลือกโลกแผ่นหนึ่งจมลงไปใต้แผ่นเปลือกโลกอีกแผ่นหนึ่งและถูกดันลงไปในชั้นแมนเทล กระบวนการนี้เรียกว่าการมุดตัว ซึ่งมันไม่ใช่แค่ขอบเท่านั้นที่สามารถจมลงได้ แต่แผ่นเปลือกโลกขนาดใหญ่ทั้งหมดในอดีตได้หายไปในชั้นแมนเทลของโลกอย่างสมบูรณ์ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับแผ่นอิซานางิเมื่อประมาณ 130 ล้านปีก่อน แผ่นอิซานางิได้เริ่มเคลื่อนตัวลงไปใต้แผ่นโอคอตส์และค่อยๆถูกกลืนลงไปทีละน้อย จนเมื่อประมาณ 50 ล้านปีก่อน แผ่นอิซานางิก็จมลงสู่ก้นมหาสมุทรอย่างสมบูรณ์และถูกแทนที่ด้วยแผ่นแปซิฟิก ผู้เชี่ยวชาญเชื่อว่ามหาสมุทรระหว่างจีนและเกาะบอร์เนียวเคยอยู่บนแผ่นอิซานางิมาก่อนที่มันจะหายไปเป็นเวลาหลายปี ฟังดูเจ๋งดี แต่ผู้เชี่ยวชาญกลับเข้าใจผิด เพราะกลายเป็นว่ามหาสมุทรระหว่างดินแดนเหล่านี้ไม่ได้ตั้งอยู่บนแผ่นอิซานางิเลย แต่มันกลับอยู่ในช่องว่างที่หาคำอธิบายไม่ได้ ราวกับชิ้นส่วนจิ๊กซอว์ที่หายไป ในที่สุดเมื่อไม่นานมานี้ นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยอูเทรคก็ได้ค้นพบว่าช่องว่างนี้แท้จริงแล้ว คือแผ่นเปลือกโลกผีที่ไม่มีใครรู้จัก นั่นคือแผ่นพอนตัส โดยชื่อนี้ได้มาจากการที่มันจมอยู่ใต้มหาสมุทรพอนตัสในยุคโบราณ แต่ถ้ามันหายไปนานขนาดนั้น ผู้เชี่ยวชาญจะค้นพบมันได้ยังไงล่ะ จริงไหม โชคดีที่บางครั้งแผ่นเปลือกโลกก็ทิ้งร่องรอยไว้ก่อนที่มันจะหายไปหมด แต่แทนที่จะสำรวจรอยเท้าและลายนิ้วมือ เราทำได้ด้วยการศึกษาจากหิน ใช่แล้วหินจากแผ่นเปลือกโลกที่สูญหายไป สามารถรวมตัวเข้ากับเทือกเขา และแสดงให้เราเห็นว่าชั้นของโลกยุคโบราณนั้นอยู่ที่ไหน นั่นเป็นเพราะหินมีสิ่งที่พิเศษในการบันทึกสนามแม่เหล็กโลก ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเกราะที่มองไม่เห็น ที่คอยปกป้องโลกของเราจากภัยคุกคามจากอวกาศ เช่นลมสุริยะและรังสีคอสมิก ดังนั้นเมื่อหินเย็นตัวลงและแข็งตัว แร่ธาตุแม่เหล็กในหินเหล่านั้น เช่นแมกนีไทต์หรือเฮมาไทต์ก็จะเรียงตัวกับสนามแม่เหล็กโลกในขณะนั้น และถูกยึดไว้ โดยพวกมันสามารถตรึงบันทึกของทิศทาง และความเข้มของสนามแม่เหล็กได้ และเนื่องจากมันเปลี่ยนแปลงไปตามลัติจูด ซึ่งโดยพื้นฐานแล้วไม่ว่าจะอยู่ไกลออกไปทางเหนือ หรือใต้ของโลก สิ่งนี้จึงทำให้หินเหล่านี้สามารถบันทึกตำแหน่งในอดีตของหินเทียบกับเส้นศูนย์สูตรได้ เมื่อรู้แบบนี้แล้ว นักวิจัยจึงเดินทางไปยังเกาะบอร์เนียวเพื่อรวบรวมและศึกษาหินเหล่านั้น และเขาได้ค้นพบสิ่งแปลกประหลาดนั่นคือ หินเหล่านี้เดิมทีมาจากภูมิภาคทางตอนเหนือที่ไกลออกไปมาก และพิกัดโบราณของพวกมันก็ไม่ตรงกับลัติจูดที่คาดไว้สำหรับอิซานางิเลย อันที่จริงแล้วพวกมันไม่ตรงกับแผ่นเปลือกโลกแผ่นใดที่เรารู้จักมาจนถึงตอนนั้นเลย ดังนั้นพวกเขาจึงค้นพบ2สิ่ง คือ 1. พวกเขาเพิ่งค้นพบช่องว่างอันน่าขนลุก และ 2. มันต้องมีแผ่นเปลือกโลกผีที่ซ่อนอยู่ที่เคยอยู่ในจุดนั้น และเพื่อไขปริศนานี้ นักวิทยาศาสตร์จึงใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์เพื่อศึกษาธรณีวิทยาของภูมิภาคนี้ในช่วง 160 ล้านปีที่ผ่านมา ด้วยเทคโนโลยีนี้ พวกเขาจึงสามารถประกอบแผ่นพอนทัสทั้งหมดเข้าด้วยกันได้อย่างเหมาะเจาะ ขั้นตอนต่อไปคือการค้นหาลักษณะสำคัญของส่วนนี้ของโลกที่เคยจมอยู่ใต้น้ำเช่นอายุของมัน ตัวอย่างหินที่เก็บได้จากเกาะบอร์เนียวมีอายุย้อนกลับไปได้ถึง 135 ล้านปี โดยย้อนกลับไปในยุคที่ไดโนเสาร์ครองโลก ด้วยข้อมูลนี้นักวิทยาศาสตร์จึงตระหนักว่าแผ่นพอนตัสก่อตัวขึ้นอย่างน้อยก็เมื่อ 160 ล้านปีก่อน แต่มันน่าจะมีอายุมากกว่านั้น แม้จะยากที่จะระบุแน่ชัดว่าแผ่นเปลือกโลกนี้ก่อตัวขึ้นเมื่อใด แต่สิ่งหนึ่งที่เรามั่นใจได้คือมันใหญ่โตมโหฬารมาก แผ่นพอนตัสมีขนาดประมาณ1ใน4ของมหาสมุทรแปซิฟิก แต่น่าเสียดายที่เมื่อประมาณ 20 ล้านปีก่อน แผ่นเปลือกโลกนี้ได้บอกลาโลกไปโดยการจมลง และถูกดันให้จมลงไปใต้แผ่นเปลือกโลกออสเตรเลียทางทิศใต้ และจีนทางทิศเหนือ ถึงตรงนี้คุณอาจสงสัยว่าแค่หิน 2-3 ก้อนกับการจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ มันเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าแผ่นพอนตัสมีอยู่จริงแล้วเหรอ คำตอบคือใช่ และวันที่จริงแล้วยังมีหลักฐานอื่นๆที่พบเช่นกัน ในปาลาวัน เกาะทางตะวันตกของฟิลิปปินส์และในทะเลจีนใต้ด้วย ความจริงก็คือวงการวิทยาศาสตร์ต่างสงสัยการมีอยู่ของพอนตัสมานานกว่า 10 ปีแล้ว ในเวลานั้นนักวิจัยได้ให้ความสนใจกับพื้นที่รอบฟิลิปปินส์เป็นอย่างมาก เพราะภูมิภาคนี้เปรียบเสมือนสนามเด็กเล่นของนักธรณีวิทยา เนื่องจากมันเป็นจุดบรรจบของระบบแผ่นเปลือกโลกหลายแผ่น ดังนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงตัดสินใจสร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเปลือกโลกระหว่างญี่ปุ่นและนิวซีแลนด์ และด้วยเหตุนี้การศึกษาจึงชี้ให้เห็นว่ามันต้องมีเขตมุดตัวที่ทอดผ่านบริเวณนั้น ซึ่งแยกแผ่นเปลือกโลกแปซิฟิกทางตะวันออกที่เรารู้จักออกจากแผ่นเปลือกโลกพอนตัสที่เราสมมติทางตะวันตก และการคาดการณ์ก่อนหน้านี้เป็นไปได้ เพราะแผ่นเปลือกโลกนั้นซ่อนตัวจากเราไม่พ้น อย่างที่ได้กล่าวไปแล้ว ก่อนที่แผ่นเปลือกโลกจะจมลงใต้น้ำ พวกมันจะทิ้งร่องรอยไว้เบื้องหลัง ที่ไม่ใช่แค่หินเท่านั้น แต่พวกมันยังสามารถเปลี่ยนแปลงชั้นแมนเทลของโลก ซึ่งนำไปสู่การก่อตัวของภูเขาไฟ แผ่นดินไหว และร่องลึกใต้ทะเลลึกเป็นต้น และกระบวนการการมุดตัวของเปลือกโลกยังสามารถส่งผลต่อองค์ประกอบ และอุณหภูมิของชั้นแมนเทล จนทำให้บางที่ร้อนขึ้นหรือเย็นลง ซึ่งสิ่งเหล่านี้ถือเป็นความผิดปกติ เราสามารถตรวจจับความผิดปกติเหล่านี้ได้ โดยใช้เครื่องวัดแผ่นดินไหว ซึ่งเป็นเครื่องมือที่รับสัญญาณแผ่นดินไหว และบันทึกการเคลื่อนที่ของแผ่นดิน เมื่อเกิดแผ่นดินไหว มันจะส่งคลื่นหรือระลอกคลื่นผ่านพื้นโลก คลื่นเหล่านี้เดินทางผ่านชั้นต่างๆของโลก และหากมันไปกระทบกับสิ่งผิดปกติ เช่นชิ้นส่วนโบราณของแผ่นเปลือกโลกที่ซ่อนอยู่ในชั้นแมนเทล คลื่นก็จะถูกทำลาย คล้ายกับการกระแทกกับเนินบนถนนเรียบๆที่ทำให้การขับขี่สะดุด การใช้เครื่องวัดแผ่นดินไหวทั่วไปเพื่อค้นหาความผิดปกตินั้นถือว่าดี และช่วยเราค้นพบเบาะแสเกี่ยวกับอดีตของโลกได้อย่างแน่นอน แต่หากนักวิทยาศาสตร์ต้องการใช้วิธีนี้เพื่อให้ได้ภาพสิ่งที่เกิดขึ้นจริงใต้พื้นผิวโลก วิธีนี้ก็จะยิ่งยุ่งยากขึ้นไปอีก เพราะนอกจากเราจะได้ภาพที่จะได้ความละเอียดต่ำแล้ว กระบวนการนี้ยังมีค่าใช้จ่ายสูงมากอีกด้วย แต่ไม่นานมานี้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่งค้นพบเทคนิคล้ำสมัยที่อาจเปลี่ยนมุมมองของเราที่มีต่อความลึกของโลกไปอย่างสิ้นเชิง ที่คล้ายกับการใช้คลื่นอัลตราซาวด์ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์สามารถมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นใต้ฝ่าเท้าของเราได้จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณระหว่างเปลือกโลกที่เปราะบางและชั้นแมนเทลใต้ผิวโลกที่เรียกว่าโมโฮ วิธีการใหม่นี้เรียกว่าการตรวจจับเสียงแบบกระจาย หรือ DAS ที่เป็นการใช้สายใยแก้วนำแสงแบบเดียวกับที่ใช้ในอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง มันเป็นเซ็นเซอร์ตรวจจับแผ่นดินไหว โดยมีวิธีการทำงาน คือลำแสงเลเซอร์จะถูกส่งผ่านสายเคเบิล และเมื่อพื้นดินมีการเคลื่อนไหว ไม่ว่าจะเกิดจากแผ่นดินไหว การจราจร หรือการสั่นสะเทือนอื่นๆ การสั่นสะเทือนเหล่านั้นจะเปลี่ยนแปลงการสะท้อนของแสงเลเซอร์ภายในสายเคเบิล และสิ่งที่เจ๋งคือตอนนี้เราสามารถวัดการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ได้ตลอดความยาวของสายเคเบิล ดังนั้นสายเคเบิลจึงทำหน้าที่เหมือนเครื่องตรวจจับแผ่นดินไหวขนาดเล็กหลายร้อยเครื่องที่กระจายตัวอยู่ทั่วพื้นที่ขนาดใหญ่ เทคโนโลยีใหม่นี้สามารถบอกเราได้หลายอย่าง เช่นรอยเลื่อนขนาดใหญ่นั้นครอบคลุมไปถึงชั้นแมนเทลหรือไม่ กระบวนการทั้งในอดีตและในปัจจุบันได้หล่อหลอมทวีปต่างๆได้อย่างไร และเปลือกโลกชั้นลึกมีความแข็งแกร่งเพียงใดในบางพื้นที่ กล่าวอีกนัยหนึ่งคือ DAS อาจเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะช่วยเราค้นพบเบาะแสใหม่ๆเกี่ยวกับแผ่นเปลือกโลกโบราณที่ซ่อนอยู่